คุณเคยได้ยินคำว่าเบนจามิน บัตทอนไหมครับ เรื่องราวของชายที่เกิดมาแก่แล้วค่อยๆเด็กลง จนกลายเป็นทารก ในโลกภาพยนตร์มันคือเรื่องแฟนตาซีที่ฝืนกฎธรรมชาติ เพราะสำหรับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลก เวลาคือตั๋วเดินทางเที่ยวเดียวครับ เราเกิด เติบโต เสื่อมสภาพ และจุดหมายปลายทางสุดท้ายคือความตาย แต่เชื่อไหมครับว่า ในความมืดมิดใต้ท้องทะเล มีสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วขนาดเท่าปลายนิ้วก้อย ที่หัวเราะเยาะใส่กฎข้อนี้ มันคือสัตว์ชนิดเดียวในโลกที่ครอบครองปุ่ม Reset ทางชีวภาพ ที่สามารถสั่งให้ร่างกายตัวเองย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กได้ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่ทำได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในทางทฤษฎีมันคืออมตะ ในวันนี้ผมจะพาคุณไปแกะรอยกลไกที่ซ่อนอยู่ในตัวมันครับ เราไม่ได้จะมาคุยกันเรื่องนิยายไซไฟ แต่เราจะไปดูการทำงานของเซลล์ที่สามารถแปลงร่างตัวเองได้เหมือนหุ่นยนต์ Transformers ไปดูเงื่อนไขที่ทำให้มันเลือกที่จะไม่ตาย และคำถามสำคัญที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังหาคำตอบคือ เราจะขโมยเทคโนโลยีชีวภาพนี้มาใช้กับมนุษย์เราได้หรือไม่ เรื่องราวทั้งหมดไม่ได้เริ่มต้นจากการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ในห้องแลบสุดไฮเทคนะครับ แต่มันเริ่มจากความบังเอิญในตู้เลี้ยงปลาธรรมดาธรรมดาใบหนึ่ง ที่เปลี่ยนความเข้าใจของวงการชีววิทยาไปตลอดกาลครับ วันศุกร์ก่อนหยุดสุดสัปดาห์ คุณสังเกตเห็นว่าในตู้กระจกใบหนึ่ง มีแมงกระพรุนตัวเล็กๆ ตัวหนึ่ง อาการไม่ค่อยดี มันดูหดหู่ ไม่ว่ายน้ำ และร่างกายเริ่มมีรอยแผล จากประสบการณ์ คุณรู้ทันทีว่า เวลามันหมดแล้ว ตามธรรมชาติ พรุ่งนี้เช้ามันคงจะเปื่อยยุ่ย สลายกลายเป็นตะกอนก้นตู้แน่นอน คุณตัดสินใจทิ้งมันไว้แบบนั้น ปิดไฟ ล็อกห้อง แล้วกลับบ้านไปพักผ่อน โดยไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอเช้าวันจันทร์ คุณกลับมาไขกุญแจห้องแลบ เดินไปที่ตู้ใบเดิม เพื่อจะมาตักซากทิ้ง ภาพที่คุณเห็นกลับทำให้คุณต้องยืนตัวแข็งทื่อ เพราะศพของแมงกระพรุนตัวนั้น มันหายไปครับ ในตู้ไม่มีซากเปื่อยๆ ไม่มีวุ้นเละๆลอยอยู่ แต่มันกลับมีก้อนเนื้อทรงกลม เล็กๆ แปะอยู่ที่ก้นตู้แทน และที่น่าขนลุกไปกว่านั้น เมื่อคุณเอาก้อนเนื้อนั้นมาส่องดูชัดๆ คุณพบว่ามันกำลังงอกหนวดเล็กๆออกมา มันคือพอลิปหรือร่างวัยทารกของแมงกระพรุนสายพันธุ์เดิมเป๊ะๆ เดี๋ยวนะครับ เรื่องนี้มันบ้ามาก ถ้าจะให้เปรียบเทียบ มันเหมือนกับคุณเลี้ยงไก่แก่ๆ ที่ป่วยใกล้ตายเอาไว้ตัวหนึ่ง พอมันรู้ตัวว่ากำลังจะตาย แทนที่มันจะหมดลมหายใจ มันกลับหดขา หดปีก ยุบตัวลง แล้วเปลี่ยนสภาพตัวเอง กลับไปเป็นไข่ไก่ฟองใหม่ เพื่อรอวันที่จะฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบอีกครั้ง นี่ไม่ใช่มายากล และตาของคุณก็ไม่ได้ฝาด แต่นี่คือหลักฐานชิ้นแรกของโลกที่ยืนยันว่า การย้อนเวลาทางชีววิทยานั้นมีอยู่จริง คำถามคือ ร่างกายที่เป็นแค่วุ้นนิ่มๆ ไม่มีสมอง ไม่มีกระดูก มันไปเอาระบบวิศวกรรมซับซ้อนขนาดนี้มาจากไหน มันสั่งการให้เซลล์ที่แก่ชรากลับไปเป็นเซลล์เด็กได้อย่างไง ในตอนหน้าเราจะไขกุญแจเข้าไปดูห้องเครื่องในร่างกายของมันครับ ไปดูกันว่า กลไกการแปลงร่างระดับเซลล์ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต้องกุมขมับ มันทำงานยังไงกันแน่ จากตอนที่แล้วเราทิ้งท้ายกันไว้ที่ ก้อนเนื้อปริศนาก้นตู้ใช่ไหมครับ ก้อนเนื้อที่เคยเป็นแมงกระพรุนตัวเต็มวัย แต่จู่ๆก็ยุบตัวลง แล้วกำลังจะงอกใหม่กลายเป็นเด็กอีกครั้ง คำถามคือมันทำได้ยังไง ในทางชีววิทยา สิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันบ้าบอพอๆกับการเห็นน้ำไหลย้อนกลับขึ้นไปบนภูเขาเลยครับ เพื่อให้เห็นภาพกลไกนี้ชัดเจนที่สุด ผมอยากให้คุณลองจินตนาการว่า ร่างกายของสิ่งมีชีวิตเปรียบเสมือนบ้านหลังหนึ่งครับ บ้านที่สร้างเสร็จแล้ว มีเสา มีหลังคา มีหน้าต่าง มีประตู ทุกชิ้นส่วนมีหน้าที่ของมันชัดเจน หน้าต่างก็คือหน้าต่าง จะให้มันเปลี่ยนกลับไปเป็นประตูไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเซลล์ในร่างกายเราครับ เมื่อเซลล์โตเต็มวัย มันจะได้รับมอบหมายหน้าที่เฉพาะ specialized เซลล์ผิวหนังก็ทำหน้าที่ผิวหนัง เซลล์หัวใจก็เต้นตุบๆ มันเปลี่ยนหน้าที่ไม่ได้ และย้อนกลับไม่ได้ แต่เจ้าแมงกระพรุนอมตะตัวนี้ มันถือกุญแจดอกพิเศษที่ชื่อว่า transdifferentiation ครับ กุญแจดอกนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อซ่อมแซมบ้านนะครับ แต่มันมีไว้เพื่อสั่งรื้อโครงสร้างทั้งหมด เมื่อแมงกระพรุนรู้สึกว่าร่างกายไปต่อไม่ไหว มันจะไม่ซ่อมหลังคาที่รั่ว แต่มันจะสั่งให้ประตู หน้าต่าง และเสาทุกต้น ละลายตัวเอง กลับไปเป็นก้อนดินเหนียว เหมือนตอนก่อนจะเผาครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด มันสั่งให้เซลล์ที่แก่ชรา และเซลล์ที่มีหน้าที่เฉพาะเจาะจง ย้อนกระบวนการกลับไปเป็นสเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิดใหม่อีกครั้ง เหมือนการกดปุ่ม Factory Reset ในโทรศัพท์มือถือ ที่ล้างข้อมูลความแก่ชรา ความทรงจำ และร่องรอยบาดแผล ทิ้งจนเกลี้ยง ขั้นตอนของมันดูเรียบง่าย แต่น่าทึ่งครับ เริ่มจากมันจะหดหนวดและร่มของตัวเองเข้ามาหลอมรวมกัน จนกลายเป็นก้อนวุ้นกลมๆ ทิ้งร่างเดิม ดิ่งลงสู่พื้นทะเล แล้วเกาะติดกับโขดหินหรือพื้นทราย ณ จุดนี้เซลล์ข้างในกำลังเกิดปฏิกิริยาเคมีที่วุ่นวายมหาศาล เพื่อจัดเรียงโปรแกรมพันธุกรรมใหม่ และภายในเวลาไม่กี่วัน ก้อนดินเหนียวมีชีวิตก้อนนั้น ก็จะค่อยๆ ยืดตัวออก กลายเป็นโพลิป หรือร่างต้นไม้จิ๋วที่พร้อมจะแตกหน่อ ผลิตแมงกะพรุนตัวเล็กๆ รุ่นใหม่ออกมาว่ายน้ำเล่นอีกครั้ง ที่น่าสนใจคือ มันไม่ได้ทำแบบนี้พร่ำเพรื่อนะครับ มันไม่ได้ตื่นมาแล้วคิดว่า เออ วันนี้เบื่อจัง กลับไปเป็นเด็กดีกว่า แต่มันจะกดปุ่มนี้เฉพาะเวลาที่เจอวิกฤตเท่านั้น เช่น บาดเจ็บสาหัส อดอาหาร หรืออุณหภูมิน้ำเปลี่ยนกระทันหัน มันคือกลไกเอาตัวรอดขั้นสูงสุด ที่แลกมาด้วยการทิ้งร่างเดิมเพื่อรักษาชีวิตให้คงอยู่ ฟังดูเหมือนมันไร้เทียมทานเลยใช่ไหมครับ มีปุ่ม Reset ชีวิตได้แบบนี้ ก็แปลว่ามันครองโลกได้สบายๆเลยสิ แต่ในความเป็นจริง โลกใต้ทะเลมันโหดร้ายกว่าในห้องแลบเยอะครับ และคำว่าอมตะของมันอาจจะมีดอกจันตัวเล็กๆ ซ่อนอยู่ ในตอนหน้าเราจะมาดูกันครับว่าทำไมเราถึงยังไม่เห็นแมงกะพรุนพวกนี้ล้นโลก ทั้งๆที่มันฆ่าไม่ตาย และอะไรคือจุดอ่อนเพียงอย่างเดียว ที่ธรรมชาติสร้างมาเพื่อหยุดยั้งความอมตะนี้ครับ จากความสามารถในการกดปุ่ม Reset ชีวิตได้เรื่อยๆ ในทางทฤษฎีแล้ว เจ้าแมงกระพรุนจิ๋วตัวนี้ควรจะเป็นผู้ครอบครองมหาสมุทรใช่ไหมครับ ลองนึกภาพดูสิครับ ถ้ามันไม่แก่ตาย ป่านนี้ทะเลน่าจะเต็มไปด้วยพวกมันจนล้นโลกไปแล้ว แต่ความเป็นจริง ถ้าคุณไปดำน้ำเล่น คุณแทบจะหาตัวมันไม่เจอด้วยซ้ำครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นคำตอบอยู่ที่คำนิยามของคำว่าอมตะครับ ในทางชีววิทยาเราเรียกมันว่า อมตะทางชีวภาพ biological immortal คำนี้หมายความว่ามันจะไม่ตายเพราะความแก่ชราครับ ตราบใดที่เซลล์เสื่อมสภาพ มันก็แค่ย้อนกลับไปเป็นเด็ก วนลูปไปได้เรื่อยๆ ไม่มีวันหมดอายุขัย แต่อมตะทางชีวภาพไม่ได้แปลว่า invincible หรือฆ่าไม่ตายนะครับ ลองจินตนาการว่าคุณเป็นตัวละครในเกมที่มีสูตรโกง คุณมีชีวิต infinity ไม่มีวันแก่ตาย แต่ตัวละครของคุณทำมาจากวุ้นนิ่มๆ ไม่มีเกราะ ไม่มีอาวุธ และว่ายน้ำช้ามากๆ แถมในเกมที่คุณเล่นเต็มไปด้วยศัตรูโหดๆทั้งนั้น นี่คือชีวิตจริงของแมงกระพรุนอมตะครับ ถึงแม้มันจะชนะเวลาได้ แต่มันแพ้ห่วงโซ่อาหารครับ ด้วยขนาดตัวที่เล็กเท่าปลายนิ้วก้อย และเนื้อตัวนิ่มๆ มันคือขนมหวานชั้นดีของปลา เต่าทะเล และสัตว์นักล่าแทบทุกชนิด ในธรรมชาติ แมงกระพรุนส่วนใหญ่จึงมักจะจบเกมก่อนที่จะทันได้ใช้ skill ย้อนวัยครับ เพราะเมื่อโดนปลางับเข้าไป กระบวนการย้อนเซลล์ที่ต้องใช้เวลาหลายวันก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป หรือต่อให้มันเริ่มหดตัวเป็นก้อนเนื้อเพื่อเตรียมเกิดใหม่ ก้อนเนื้อนิ่ง ๆ ที่ผืนทรายก็ไม่ต่างอะไรกับบุฟเฟ่ฟรีสำหรับหอยทากหรือปูที่เดินผ่านมา ดังนั้นคำว่าอมตะของมันจึงมีเงื่อนไขตัวโตๆแปะอยู่ครับ คือมันต้องโชคดีพอที่จะไม่โดนกิน ไม่โดนโรคระบาด และไม่โดนสภาพน้ำเป็นพิษ มันถึงจะโชว์อภินิหารการย้อนวัยได้ มันเป็นความสมดุลที่น่าทึ่งของธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติมอบพลังที่โกงความตายให้กับสิ่งมีชีวิตที่เปราะบางที่สุด เหมือนจะบอกเป็นนัยว่า ฉันให้โอกาสเธอมีชีวิตอยู่ตลอดไปนะ แต่เธอต้องเอาตัวรอดให้ได้เอง แต่ถึงอย่างนั้นกลไกการย้อนเวลาของมันก็ยังเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ที่มนุษย์เราอยากได้มาครองที่สุดครับ ถ้าร่างกายมนุษย์เราทำแบบนั้นได้บ้างล่ะ ถ้าเราสามารถสั่งให้เซลล์ที่ป่วย หรือแก่ชรา ย้อนกลับไปเป็นหนุ่มสาวได้ โลกของเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ในตอนหน้าซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ เราจะไปดูกันครับว่า นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามขโมยเทคโนโลยีนี้มาใส่ในตัวมนุษย์ อย่างเรามันจะเป็นไปได้จริง หรือเป็นแค่ฝันกลางวัน และถ้าทำได้จริง ราคาที่เราต้องจ่ายคืออะไร ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าวันหนึ่ง มนุษย์เราสามารถถอดรหัสพันธุกรรมของแมงกะพรุนอมตะได้สมบูรณ์แบบ เราจะเอามาทำอะไร ภาพแรกที่หลายคนคิดคงเป็นการที่เราเดินเข้าคลินิกตอนอายุ 80 นอนลงบนเตียง แล้วหมอก็ฉีดเซรั่มบางอย่าง ที่สั่งให้ร่างกายเราย้อนกลับไปเป็นหนุ่มสาวอายุ 20 อีกครั้ง ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ แต่ในเป็นความเป็นจริง เป้าหมายของนักวิทยาศาสตร์ เจียมเนื้อเจียมตัวกว่านั้นครับ เขาไม่ได้กะจะให้เราเป็นเด็กทารกใหม่ แต่เขาต้องการพลังในการสั่งเซลล์เฉพาะจุดครับ ลองนึกภาพผู้ป่วยโรคตับแข็ง แทนที่จะต้องรอรับบริจาคอวัยวะ เราสามารถสั่งให้เซลล์ตับที่เสียหาย reset ตัวเอง กลับมาซ่อมแซมส่วนที่พังได้ หรือคนที่เป็นโรคหัวใจ เราสามารถสั่งให้กล้ามเนื้อหัวใจที่เสื่อมสภาพ ย้อนวัยกลับมาเต้นแรงเหมือนใหม่ได้ นี่คือความหวังของวงการแพทย์ที่เรียกว่า เวชศาสตร์ฟื้นฟูสภาวะเสื่อม Regenerative Medicine ครับ ซึ่งปัจจุบันเราเริ่มทำได้บ้างแล้วในรูปแบบของสเต็มเซลล์ แต่ช้าก่อนครับ ทำไมเราถึงยังไม่เห็นมนุษย์อมตะเดินตามท้องถนน ปัญหามันอยู่ที่ความซับซ้อนครับ ร่างกายแมงกะพรุนมีโครงสร้างเซลล์ไม่กี่ชนิด เหมือนบ้านชั้นเดียวที่รื้อง่ายสร้างง่าย แต่ร่างกายมนุษย์เหมือนตึกระฟ้าที่มีระบบไฟฟ้า ประปา ลิฟต์ ซับซ้อนมหาศาล การไปฝืนสั่งให้เซลล์ในร่างกายเราย้อนกลับ โดยที่เราควบคุมมันไม่ได้100%มันมีความเสี่ยงที่น่ากลัวมากรออยู่ครับ นั่นคือมะเร็งครับ เพราะหัวใจสำคัญของมะเร็ง คือเซลล์ที่แบ่งตัวไม่หยุดและไม่ยอมตาย ซึ่งคล้ายกับกลไกของความอมตะมากจนน่าตกใจ ถ้าเรากดปุ่ม Reset ผิดจังหวะ แทนที่จะได้ย้อนวัย เราอาจจะได้ปีศาจร้ายที่กัดกินร่างกายเรามาแทน เราจึงยังคงต้องเรียนรู้จากอาจารย์ตัวจิ๋วในมหาสมุทรนี้กันต่อไปอีกพักใหญ่ครับ เพื่อหาจุดสมดุลระหว่างชีวิตยืนยาวกับความปลอดภัย ก่อนจากกันในซีรีส์นี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้คุณลองคิดเล่น ๆ ครับ สมมุติว่าวันหนึ่งเราทำได้สำเร็จจริง ๆ เราสามารถกดปุ่ม Reset ร่างกายให้กลับไปเป็นเด็กได้ ความทรงจำ ประสบการณ์ ความรัก และบาดแผลที่หล่อหลอมให้คุณเป็นคุณในวันนี้ จะยังอยู่ครบไหม หรือคนที่ตื่นขึ้นมาใหม่ จะเป็นแค่ใครคนอื่นที่หน้าตาเหมือนคุณทุกประการ บางทีธรรมชาติอาจจะออกแบบความตายมา เพื่อให้ช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ มีความหมายที่สุดได้ครับ แล้วคุณล่ะครับ ถ้ามีปุ่ม Reset ให้กดตรงหน้า คุณจะกล้ากดมันไหม ลองคอมเมนต์บอกเหตุผลกันมาหน่อยนะครับ ผมอยากอ่านความคิดเห็นของทุกคนเลย หรือถ้าใครอยากให้ผมไปแกะรอยกลไกของสิ่งมีชีวิตตัวไหนอีก ก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้เวลาของผมหมดแล้ว แต่เวลาของคุณยังเดินต่อนะครับ ใช้มันให้คุ้มค่า เรื่องไม่รู้รอบตัว สวัสดีครับ